ซีรีส์จีนแนวสืบสวนสอบสวนที่ดูสนุกเข้มข้นใครคอสืบสวนไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์จีนเรื่องนักสืบในเงามืด นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มหวังซิงเย่รับบทกวนเซิน ประกบคู่กับนางเอกสาวอูเจียอีรับบทลู่อีเจิน บอกเล่าเรื่องราวของพระเอกกับนางเอกที่ต้องมาร่วมกันสืบคดี เป็นเรื่องราวของกวนเซินพระเอกของเรื่องที่เป็นตำรวจในสถานีตำรวจเซี่ยงไฮ้ เขาได้มาทำคดีเกี่ยวกับการตายของเซี่ยงม่านเพื่อนของลู่อีเจินนางเอกของเรื่องที่เป็นนักศึกษาปีสุดท้ายของมหาวิทยาลัยฉงเต๋อ ซึ่งเพื่อนของนางเอกไม่ได้จ่ายค่าห้องมาหกเดือนแล้ว เจ้าของหอพักที่มาทวงเงินเห็นไม่ยอมเปิดประตูจึงไขเข้าไปในห้อง สุดท้ายเจอเซี่ยงม่านนอนเสียชีวิตอยู่ ศพมีร่องรอยการถูกทำร้าย แต่สรุปสาเหตุการตายน่าจะมาจากการหัวใจวายเฉียบพลัน นางเอกกับเพื่อนเคยสนิทกันแต่เพราะปัญหาบางอย่างจึงห่างกันไป ตอนแรกพระเอกก็สงสัยนางเอก แต่สุดท้ายก็นำไปสู่การเปิดโปงคดีลักพาตัวเด็กอายุ สิบเจ็ด ปี สองปีต่อมานางเอกได้เข้าร่วมการคัดเลือกเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงชุดแรกของเซี่ยงไฮ้ ทำให้พระเอกกลายมาเป็นผู้บังคับบัญชาของนางเอก ทั้งคู่ได้ทำงานที่สถานีตำรวจเซี่ยงไฮ้ด้วยกันและได้ช่วยกันสืบคดีต่างๆ พระนางได้ร่วมกันสืบคดีลักพาตัวเด็กอีกครั้ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน เป็นซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนยุคสาธารณรัฐที่ดูสนุก เป็นพล็อตคลาสสิกของซีรีส์ยุคสาธารณรัฐที่ถ้าไม่เป็นแนวโรแมนติกดราม่าที่นางเอกกลับมาแก้แค้นก็เป็นแนวสืบสวน แต่ต้องยอมรับว่าจีนทำแนวนี้ออกมาทีไรก็สนุก เรื่องนี้ก็สนุกเกินความคาดหมาย เพราะส่วนตัวไม่ได้ชอบดูแนวสืบสวนและยิ่งไม่ต้องพูดถึงสืบสวนยุคสาธารณรัฐ แต่พอได้ดูเรื่องนี้คือสนุกมากดูแล้วอยากรู้ว่าตอนต่อไปจะเป็นอย่างไร เดินเรื่องได้น่าติดตามมาก ออกอากาศทางiQIYIค่ะ